แดดกี่ฝนเด้อบ่เด้ บ่ายมาครึมๆยามเช้าแดดแก่ หาเสียหญ้า ปลูกผัก เป็นจั่งใด ป่าทางหลังนี่ มีเบี้ยผักอีตู่น้อย กำลังเกิด ป่าหกตึง หมาก ผลไม้ตะกบนี่ บ่สุกบ่นี่ ผลไม้ธรรมชาติ ตากบ โอ้กระรอกกระรอกกระรอก ตะกบดิบ ยังบ่ทันได้สุก เบี้ยบักพริก เบี้ยผักอีตู่ เบี้ยบักเขือ ถางป่าหม้องนี้ออก ปลูกเบิดนี่ ทางนั้นก็เป็นเรือนเขาเจ้า กระรอก ไต่นำกำแพงพู้นกระโดดย้วยลงไปเด้อพู้น หมากผลไม้ สุกบ่นี่ ผลไม้ ตะกบ มันบ่ทันได้สุกปานใดเนาะ ของหวาน ตะกบ ตะกบธรรมชาติ หาเสีย หญ้าปลูกผักไว้ท่ากิน พี่น้องเอ๋ย นี่ซุมหนึ่ง เบี้ยไอ้ ผักอีตู่ เบี้ยบักเขือ เบี้ยบักเขือ เบี้ยผักอีตู่ เขือเปราะ ใหญ่เร็วอยู่ ใส่กระถาง ใส่ใส่ถุง